สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องหลานจอมป่านะคะต่อจากตอนที่แล้วการประชุมผู้นำซึ่งกลายเป็นเวทีให้คุณย่าได้แสดงฝีมือแต่เพียงผู้เดียวนั้นจบลงแล้วหลังจากใช้เกตไปส่งเหล่าผู้นำของทุกอาณาจักรกลับไปชินก็กลับมาที่บ้านเหล่าผู้นำแต่ละอาณาจักรประทับใจว่าเวทมนต์เกตซึ่งใช้ตอนไปรับพวกเขาด้วยนั้นแสนสะดวกมีเพียงกษัตริย์ดามเท่านั้นที่มองด้วยในตาหวาดระแวงยิ่งนักแถมยังพึมพำตลอดว่าแบบนี้ก็โดนลอบโจมตีเอาง่ายๆนะสิเมื่อไหร่จะเข้าใจเสียทีนะว่าทางนี้ไม่มีเจตนาแบบนั้นหรือต้องบอกว่าคนที่ใช้เกตได้นั้นมีแค่พวกชินถ้าใช้เกตจู่โจมคงความแตกทันทีว่าคนร้ายคือพวกชินใครจะไปทำเรื่องบ้าๆพันนั้น เฮ้อเหนื่อยจังพูดพูดไปแล้วเพิ่งเคยโดนแสดงความเห็นเป็นศัตรูตรงๆแบบนั้นเป็นครั้งแรกสินะพอกลับมาถึงบ้านแล้วถอนหายใจอย่างอ่อนล้าคุณย่าก็พูดอย่างนั้นขึ้นมาจะว่าไปก็จริงนะครับชินกล่าวเช่นนั้นพลางคิดว่าจริงด้วยสิดูเหมือนในการประชุมที่ชินไม่อยู่ด้วยจะโดนต่อว่าหลายอย่างอยู่แต่เพิ่งเคยถูกพูดใส่ตรงๆแบบนั้นพอทุกคนชมชินเลยนึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาจนทำให้ได้ใจ ชินคุงเป็นอะไรไปจ๊ะ อะไรกันเกิดอะไรขึ้นหรือซิซิลี่กับคุณปู่ได้ยินบทสนทนาของชินกับคุณย่าจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นชินไม่อยากทำให้เป็นห่วงเลยลังเลว่าควรจะพูดไปดีไหมแต่คุณย่ากลับอธิบายเรื่องนั้นทั้งหมดให้พวกเขาฟัง อย่างนี้นี่เอง อะไรกันใจร้ายจังเลยจ้ะพูดกับชินคุงแบบนั้นเทียบกับคุณปู่ที่ทำหน้ายอมรับแปลกๆแล้วซิซิลี่กลับโกรธเคืองอย่างมากชินคุงพยายามใช้พลังสุดยอดนั่นเพื่อมนุษยชาติแท้ๆซิซิลี่โมโหแทนชินจนน้ำตาคลอรู้สึกดีใจกับท่าทีนั้นของซิซิลี่แต่ก็ไม่อยากเห็นเธอโมโหนานชินจึงปลอบโยนด้วยการลูบหัวซิซิลี่ที่นั่งอยู่ข้างๆกันคงสงบใจได้เล็กน้อยเพราะโดนชินลูบหัวแม้ว่าจะเลิกส่งเสียงกระฟัดกระเฟียดแล้วแต่ซิซิลี่ยังไม่หายโมโหคุณปู่มองหน้าซิซิลี่แล้วกล่าวตักเตือนเธอหนูซิซิลี่ดีใจอยู่หรอกนะที่โมโหแทนชินแต่ว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่พอจะเดาได้ในระดับหนึ่งนะพอจะเดาได้หรอคะใช่ในสายตาของหนูซิซิลี่มองชินเป็นแบบไหนลือ เอ๋ ละเรื่องนั้นแข็งแกร่งอ่อนโยนทะเท่พึ่งพาได้แล้วก็ อืมไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงเวทมนต์ของชินอุปกรณ์เวทมนต์ที่เขาสร้างขึ้นมองของพวกนั้นแบบไหนน่ะเอ๊ะงะงั้นหรอคะซิซิลี่เอ่ยตอบโดยเข้าใจคำพูดของคุณปู่ผิดไปทำให้เธอหน้าแดงแป๊ดน่ะนั่นสินะคะมักจะนึกเรื่องที่ไม่มีใครในหมู่พวกเราคาดเดาได้คิดว่าเขาสุดยอดจริงๆค่ะ หืม หากเป็นคนใกล้ชิดกับชินคงจะคิดแบบนั้น โดยเฉพาะความรู้สึกที่มีต่อชินของหนูซิซิดี้มันรุนแรงเป็นพิเศษด้วย นั่นถือเป็นเรื่องดีนะ แต่ว่า เมื่อเห็นซิซิดี้หน้าแดง คุณปู่ทำท่าพึงพอใจก่อนจะหยุดชะงัก หากมองจากสายตาคนที่ไม่รู้จักชิน จะมองพลังแสนผิดปกตินั่นเป็นแบบไหน คงจินตนาการออกใช่ไหม ละเรื่องนั้น ซีซิดี้พูดไม่ออกไม่ได้ยินคำถามโหดร้ายเล็กๆของคุณปู่ ระหว่างที่เป็นพวกเดียวกันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่น่าเสียดายที่ต้องมีคนจินตนาการไปถึงตอนที่กลายเป็นศัตรูกันอยู่แน่ๆ เรื่องแบบนั้นมีอยู่นะ ประวัติศาสตร์ก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้ว ทุกคนใจร้ายจังค่ะ ชินคุงไม่มีทางกลายเป็นศัตรูของทุกคนอย่างแน่นอนแท้ๆ ซีซิดี้ถึงกับน้ำตาไหลพราก เธอคงเจ็บใจน่าดู เรื่องนั้นพวกเราน่ารู้อยู่แล้ว ถึงได้พูดอย่างชัดเจน แต่ว่าคุณย่าบอกแบบนั้นไปอย่างชัดเจน กับเหล่าผู้นำอาณาจักร ขนาดชินที่เห็นด้วยตายังไม่อยากจะเชื่อ แต่ว่าคุณย่าเองก็พูดอย่างอ้ำอึ้ง ความระแวงที่เกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง ไม่มีทางหายไปได้ง่ายๆ ถ้ากษัตริย์ดำนั่นไม่คิดอะไรแปลกๆก็คงดี ทุกคนปิดปากเงียบเมื่อได้ยินคำพูดของคุณย่า ท่าทางตอนจากไปของเขานั้น เหมือนยังไม่ปักใจยอมรับ หากศึกตัดสินกับจอมมานี่จบลงโดยพวกชินเป็นฝ่ายชนะ สังหรณ์ใจว่าอาจเกิดปัญหาขึ้นได้ ตัวอย่างเช่น เลียนแบบการสร้าง Vibration Sword หากลงอาคมแล้วให้ยืมไปใช้ จะตรวจสอบจุดเด่นของมันแล้วถูกก๊อปปี้ใหม่นะ เพราะไม่นึกว่าจะมีคนแสดงปฏิกิริยาแบบนั้นออกมา ชักเริ่มเป็นห่วงขึ้นมาแล้วสิ ตอนที่เอ่ยถึงความกังวลนั้น คุณย่าก็ส่งสายตาสุดแสนเอือมระอามาให้ เดิมทีไม่มีทางรู้หลักการว่าต้องลงอาคมด้วยอักษรแบบไหน ถึงทำให้สั่นละเอียดด้วยความเร็วสูงขนาดนั้นได้หรอก กังวลไปก็เปล่าประโยชน์ งั้นหรอครับ ใช่สิ ให้ตายเถอะ ไปหาความรู้แบบนั้นมาจากไหนเนี่ย คุณย่ากล่าวเช่นนั้น ชินคิดว่าเป็นแบบนั้นเองหรอ ในโลกนี้มีคลื่นความถี่สูง แต่ไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น อย่างเวทค้นหาศัตรู ชินก็ใช้โดยจินตนาการถึงเรดาร์ แต่คนอื่นๆแค่รับรู้ได้ เพราะมีพลังเวทอื่นเข้ามาสัมผัสพลังเวทของตัวเอง ถ้าอย่างนั้นความกังวลที่ว่าจะโดนก๊อปปี้ Vibration Sword คงไม่เป็นไรสินะ เดิมทีต่อให้เลียนแบบอุปกรณ์เวทมนต์ได้ แต่ก๊อปปี้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นมีอุปกรณ์เวทมนต์ที่ยอมรับไม่ได้อยู่อย่างหนึ่ง นี่คุณย่าครับ มีอะไรหรือ ใครเป็นคนทำบัตรประชาชนหรอครับ นอกจากคนแรกสุดที่บัตรรับรู้พลังเวทแล้ว ผู้อื่นจะไม่สามารถกระตุ้นให้มันทำงานได้ มีแค่เรื่องนี้ที่พูดได้ว่ายอดเยี่ยมกว่าในชาติก่อน บัตรประชาชนที่นี่คือหลักฐานแสดงตัวอันสมบูรณ์แบบ อุปกรณ์เวทมนต์ที่สุดยอดขนาดนั้น ใครเป็นคนลงอาคมกันนะ ครั้งแรกที่ได้บัตรประชาชนมา ยังไม่รู้ระดับมาตรฐานของช่างอุปกรณ์เวทมนต์ในปัจจุบัน คุณย่าเกษียณอายุไปแล้ว พวกช่างทำอุปกรณ์เวทมนต์ปัจจุบันคงมีเทคนิคสูงกว่านั้น และคนพวกนั้นน่าจะเป็นคนลงอาคมชินเคยคิดแบบนั้นแต่ว่าในความเป็นจริงกระทั่งตอนนี้คุณย่าก็ยังเป็นนักทำอุปกรณ์เวทมนต์ขั้นสุดยอดพวกช่างทำอุปกรณ์เวทมนต์อื่นๆนั้นไม่เพียงไม่สามารถก้าวข้ามคุณย่าได้แต่ด้านเทคนิคยังมาถึงจุดอิ่มตัวภายใต้สถานการณ์แบบนั้นจะสร้างอุปกรณ์เวทมนต์ประสิทธิภาพสูงขนาดนั้นได้ยังไงกันนะพอถามข้อสงสัยนั้นออกไปคุณย่าก็มีสีหน้าลำบากใจน้อยๆคุณย่าครุ่นคิดพักหนึ่งก่อนอธิบายเรื่องบัตรประชาชนให้ฟังบัตรประชาชนน่ะตอนนี้ถูกสร้างด้วยเทคนิคที่สูญหายไปแล้วดังนั้นหากถามว่าทำได้ยังไงคงได้แต่ตอบว่าไม่รู้สิเทคนิคที่สูญหาย อืมบัตรประชาชนมีประสิทธิภาพสูงมากหากเทียบกับอุปกรณ์เวทมนต์อื่นใช่ไหมล่ะนั่นสินะครับไม่ใช่แค่เป็นเครื่องพิสูจน์ตัวตนยังใช้ดูแลบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนสำหรับการค้นอสูรกายอีกด้วยของแบบนี้ในชาติก่อนก็ไม่มีเลยจำได้ว่าเป็นเทคนิคสุดยอดย้อนอดีตจากตอนนี้ไปเมื่อสองร้อยปีก่อนในอาณาจักรเล็กๆแห่งหนึ่งมีช่างทำอุปกรณ์เวทมนต์ผู้ถูกเรียกขานว่าเป็นอัจฉริยะ หืมเหมือนเคยได้ยินนะ ท่านย่าคะหรือว่านั่นจะหมายถึงช่างทำอุปกรณ์เวทมนต์อัจฉริยะมัสซิต้าหรอคะ อ๋อใช่แล้วตอนเด็กๆเคยอ่านหนังสือที่ลุงทอมเอามาให้ โคโนมัสซิต้าช่างทำอุปกรณ์เวทมนต์อัจฉริยะซึ่งมีตัวตนจริงในอดีตผลงานอันยิ่งใหญ่นั้นกลายเป็นเรื่องเล่าขานและถูกเอาไปทำเป็นหนังสือภาพกับนิทานชินเองตอนเด็กๆก็เคยอ่านหนังสือนั้นเพื่อเรียนรู้ตัวอักษรของโลกนี้ว่าแต่ทำไมพูดเรื่องนั้นเอาตอนนี้กันนะบัตรประชาชนเป็นอุปกรณ์เวทมนต์ที่มาซิต้าคนนั้นทำขึ้นมา ชินคิดว่าเอ๋ บ้าน่าต่อให้เป็นของที่ช่างทำอุปกรณ์เวทมนต์อัจฉริยะคิดค้นขึ้นแต่การจะทำบัตรประชาชนจริงๆต้องมีใครสักคนลงอาคมสิไม่น่าเชื่อ หรือว่ากระทั่งตอนนี้มาซีต้าก็ยังมีชีวิตอยู่พูดอะไรบ้าๆจะเป็นไปได้ยังไงกันถ้างั้นหมายความว่ายังไงล่ะครับนึกว่าความจริงจนถึงตอนนี้มาซิต้าก็ยังมีชีวิตและคอยลงอาคมของบัตรประชาชนมาตลอดแต่ว่าหากเป็นอย่างนั้นเขาต้องมีอายุมากกว่าสองร้อยปีเรื่องนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ถ้างั้นใครเป็นคนลงอาคมกันอุปกรณ์เวทมนต์ที่มาซิต้าทำขึ้นล้วนแต่วิเศษเลิศเลอแต่ว่ามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเรื่องนั้นผมก็รู้ครับฉันก็รู้เรื่องค่ะถ้าจำไม่ผิดเทคนิคการลงอาคมมันพิเศษเกินไปจนไม่มีใครสามารถสืบทอดเทคนิคนั้นได้ถูกต้องด้วยเหตุนี้ทำให้เรื่องของมาซิต้าถูกถ่ายทอดกันมาในฐานะเรื่องเล่าไม่ใช่ชีวประวัติถึงขนาดมีคนสงสัยว่าเขามีตัวตนจริงๆหรือเปล่าถ้าทางอุปกรณ์เวทมนต์ของมาซิต้าจะมีของอันตรายมากๆอยู่ด้วยคงเพราะเหตุนั้นมาซิต้าจึงไม่ได้รับคนเป็นลูกศิษย์ไปชั่วชีวิตและไม่ได้ถ่ายทอดเทคนิคนั้นให้ใคร อัจฉริยะผู้โดดเดี่ยวตัวตนเพียงหนึ่งเดียวเรื่องราวของเขาถูกถ่ายทอดมาแบบนั้น ในบรรดาอุปกรณ์เวทมนต์ของมาซิต้ามีของที่ไม่เป็นอันตรายและถูกเรียกร้องอย่างมากจากทั่วโลกนั่นคือบัตรประชาชนไงล่ะก่อนหน้านี้มาซิต้ากังวลว่าอุปกรณ์เวทมนต์ของตัวเองอาจจะนำพาอันตรายมาให้โลกเขาเลยดีใจที่คิดค้นบางอย่างเพื่อโลกได้ดังนั้นเขาจึงน้อมรับคำไหว้วานมหาศาลจากทุกเมืองทุกอาณาจักรทั่วโลกเขาคงดีใจว่าสามารถทำเครื่องมือสำหรับประชาชนทั่วไปเพราะที่ผ่านมาสร้างแต่อุปกรณ์เวทมนต์อันเป็นเครื่องมือต่อสู้พอจะเข้าใจความรู้สึกของมาซิต้าและแล้วคุณย่าก็กล่าวถึงประเด็นสำคัญของเรื่องระหว่างมาซิต้ามีชีวิตยังพอทำเนาแต่มนุษย์มีการเพิ่มจำนวนอยู่เสมอรวมไปถึงหลังจากมาซิต้าตายไปแล้วด้วยมาซิต้ากังวลเรื่องนั้นจึงได้สร้างของอย่างหนึ่งขึ้น ของอย่างหนึ่ง อุปกรณ์ลงอาคมอัตโนมัติของบัตรประชาชนชินคิดว่าอุปกรณ์ลงอาคมอัตโนมัตินี่มันอะไรกันเมื่อสองร้อยปีก่อนเนี่ยนะเทคโนโลยีล้ำยุคเกินไปแล้วพอสร้างอุปกรณ์ลงอาคมอัตโนมัตินั่นเขาก็แจกจ่ายให้ทุกอาณาจักรทำให้ตอนนี้ยังสามารถผลิตบัตรประชาชนได้ตลอดแต่ผลสุดท้ายเรื่องราวของอุปกรณ์เวทมนต์ลงอาคมอัตโนมัติก็เป็นความลับจนกระทั่งเขาตายตอนนี้ก็เลยยังเป็นเทคนิคที่เข้าใจไม่ค่อยได้เหมือนเดิม แต่ถ้าอย่างนั้นเกิดมันเสียขึ้นมา ในอดีตเคยพังและโดนพังมาหลายครั้งแล้วได้ยินมาว่าเคยโดนขโมยด้วยในกรณีเหล่านั้นต้องไปทำบัตรประชาชนที่เมืองใกล้ๆแทนเมืองที่มีอุปกรณ์ลงอาคมอัตโนมัติบัตรประชาชนพังไป จึงต้องเสียเวลาในการออกบัตรใหม่ ชินคิดว่าแบบนั้นเองหรอไม่น่าเชื่อว่าบัตรประชาชนจะมีเรื่องพันนั้น ซิซิลี่รู้เรื่องหรือเปล่า ไม่จ้ะเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยไม่สิว่ากันว่าอุปกรณ์เวทมนต์ของมาซิต้าไม่มีหลงเหลืออยู่เลยด้วยซ้ำ ฉันก็เคยอ่านจากหนังสือไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวแค่นี้ ผู้คิดค้นบัตรประชาชนที่ซิซิลี่เองก็ไม่รู้เรื่องไม่ใช่แค่ชินที่เติบโตในภูเขาไม่รู้แต่คงเป็นเรื่องที่คนทั่วไปเองก็ไม่รู้เช่นกันว่าแต่ว่าคุณย่าไม่น่าเชื่อว่าจะรู้เรื่องนั้นได้นะครับ ย่าเป็นช่างทำอุปกรณ์เวทมนต์นะต้องตรวจสอบเรื่องราวของช่างอุปกรณ์เวทมนต์อัจฉริยะในอดีตอยู่แล้วสิ ลำบากแทบแย่ขอเพียงหลงเหลือเรื่องของมาซิต้านิดเดียวต่อให้เป็นอาณาจักรที่กำลังทำสงครามก็จะไปหน้าตาเฉย เฮ้อแค่สงครามไม่มีทางหยุดยั้งจิตใจใฝ่รู้ของฉันได้หรอกท่านย่าไประหว่างสงครามหรอคะอ๋อตอนนั้นอาณาจักรบ้านเกิดของมาซิต้าโดนจักรวรรดิลุกลานเลยอยู่ระหว่างสงครามน่ะชินคิดว่าลงทุนไปถึงอาณาจักรที่อยู่ในระหว่างสงครามเลยหรอยังทำเรื่องเหลือเชื่อเหมือนเดิมเลยและซิซิลี่ที่ได้ฟังเรื่องนั้นไม่รู้ทำไมถึงหัวเราะคิกคักมีอะไรหรอซิซิลี่ เปล่าจ้ะก่อนหน้านี้ท่านย่าเคยบอกว่าชินคุงเหมือนท่านปู่ทั้งที่ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันแท้ๆใช่ไหมจ๊ะ อือเคยบอกว่างั้น พอฟังเรื่องเมื่อกี้เลยคิดว่าชินคุงเหมือนกับท่านย่าด้วยนะจ๊ะอย่างเช่นจิตใจใฝ่รู้หรือแรงขับเคลื่อนที่ผลักให้กล้าเดินหน้าไประหว่างสงครามชินคุงเติบโตมาโดยมองทั้งคู่จริงๆด้วยจ้ะซีซิดี้มองชินกับคุณย่าด้วยสายตาเหมือนเห็นภาพชวนอมยิ้ม จริงๆเลยดันเหมือนเฉพาะเรื่องที่ไม่อยากให้เหมือนปากไม่ตรงกับใจเลยนะ ว่าไงนะคุณย่าเองก็เขินเหมือนกันพอทำหน้าโหดกลบเกลื่อนอาการเขินนี่น่ากลัวชะมัดทำเอาคุณปู่ยอมล่าถอยไปง่ายๆเลยสรุปแล้วเรื่องเป็นแบบนั้นล่ะบัตรประชาชนถูกสร้างโดยอุปกรณ์เวทมนต์ลงอาคมอัตโนมัติที่ว่าก็เลยไม่รู้รายละเอียดเป็นแบบนั้นเองหรอ ยังไงก็ไม่ได้อยากไขปริศนาบัตรประชาชนให้ได้ช่างมันเถอะแค่ข้องใจนิดหน่อยเท่านั้นเองแถมเข้าใจแล้วด้วยว่าบัตรประชาชนมันเป็นของแบบไหนชินคิดพอคิดอย่างนั้นแล้วสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดในบรรดาสิ่งประดิษฐ์ของชินน่าจะเป็นการประดิษฐ์คิดค้นวงจรเชื่อมต่อการลงอาคมเข้าด้วยกันหมู่นี้หลานไม่ได้ไปลงอาคมในโรงเตรียมอาวุธบินใช่ไหม ครับถ้าให้ผมลงอาคมอยู่คนเดียวมีเวลาแค่ไหนก็ไม่พอ หากลงมือลงอาคมปริมาณเท่าอุปกรณ์เวทมนต์ที่ถูกผลิตขึ้นในโรงเตรียมอาวุธบีนเวลานี้ด้วยตัวคนเดียวตลอดไปแค่นั้นก็หมดไปหนึ่งวันแล้วถึงอย่างไรก็อยากหลีกเลี่ยงเรื่องนั้นเลยคิดค้นวงจรที่ให้ผลเหมือนกับชินเป็นคนลงอาคมแม้จะใช้ภาษาของโลกนี้ดังนั้นสำหรับการลงอาคมในโรงเตรียมอาวุธบีนต่อให้ชินไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร แบบนั้นดีแล้วล่ะหลังจากคิดค้นวงจรนั้นขึ้นมาทำให้คนอื่นๆสามารถลงอาคมที่มีแต่ชินลงอาคมได้แล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนเกิดจินตนาการแปลกใหม่นี่ถือเป็นเรื่องยอดเยี่ยมจงภูมิใจเสียเถอะว่าได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้รับคำชมจากคุณย่าซึ่งปกติไม่ค่อยออกปากชมน่าดีใจจังแต่ว่าพอไม่ค่อยได้ชมเลยเขินอายแล้วหลบสายตาลงมองบัตรประชาชนชินมองสิ่งที่อยู่ปลายสายตาด้วยมุมมองแตกต่างกับที่ผ่านมา ไม่น่าเชื่อว่าของใกล้ตัวสุดๆนั้นจะเป็นผลงานของช่างทำอุปกรณ์เวทมนต์อัจฉริยะซึ่งปรากฏอยู่ในเรื่องเล่าขานกันมาถ้าเป็นอย่างนั้นที่ผ่านมาไม่เคยตรวจสอบแต่ลองตรวจสอบดูหน่อยดีไหมนะอาจได้เห็นเทคนิคในตำนานสักนิดก็ได้ขณะที่กำลังจ้องมองบัตรประชาชนด้วยความคิดเช่นนั้นดูเหมือนคุณย่าจะนึกสงสัยขึ้นมาชินนี่หลานท่านชินท่านมิรันดาแห่งโรงเรียนเตรียมอัศวินขอเข้าพบค่ะจังหวะที่คุณย่าสังเกตเห็นบางอย่างคุณมาริก้าหัวหน้าแม่บ้านก็บอกว่ามีแขกมาหา และก็ขอจบตอนที่เก้าสิบหกเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ